เซนครับเรามีเสื้อนะครับจากนิตยสารซุบซิบนะครับขอลายเซ็นน้องเซน
อ่า I love ซุบซิบนั่นเองนะครับ
มีทั้งหมดแค่สี่ตัวครับน้องเซน
ครับ
คราวนี้ครับเป็นหน้าที่ของน้องเซนแล้วแหละเราจะแจกให้สำหรับแฟนคลับพันธุ์แท้ของน้องเซนแล้วก็นิตยสารซุบซิบแจกอย่างเดียวไม่พอนะครับขึ้นมาถ่ายรูปรับมอบเสื้อจากน้องเซนโดยตรง
อืม
ที่จริงเนี่ยอยากจะให้น้องเซนใส่และถอดให้ด้วยซ้ำแต่สี่ตัวเนี่ยเดี๋ยวผมจะเสียส่งนะครับผมได้ไหมน้องเซนแจกให้กับแฟนๆทั้งสี่ตัวนะ
ได้ครับผม วันนี้เราก็
อะไรเล่มานี่
อะไรเลย
คนนี้นะครับเขารอคุณแล้วเขาคว้าของรางวัลไปเยอะมาก
อ่า
เมื่อกี้นะครับตอนนี้เขาตะโกนผมนึกว่ามีเสียงช้างร้องอยู่แถวนี้ เซน แจกแผ่นซีดีปิดท้ายหน่อยสิ
โอ้โหกำลัง
เดินไปเนี่ยคนนี้มีอีกมีอีกมีอีกเอาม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 า
อ่า ข้อต่อไปนะครับ
ตัวนี้เนี่ยนะครับถ้าบุคคลใดที่จะได้ไปต้องตัวเล็กกว่าน้องอาราเล่เมื่อกี้นะครับ
ก็เลย เพราะไซส์เล็กนะครับ
ตัวไปเล็กมากต้องตัวเล็กๆเท่านั้นอ่ะ
อ่าข้อที่สองยังอยู่ในคอนเซ็ปต์ของงานอยู่นะครับ อยากถามว่างาน Happy Birthday ซุบซิบจัดมากี่วันแล้วครับ
น้องเซนเลือกดีกว่า
ตั้งแต่อ่าตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่อ่ะ
น้องเซนชี้มาเดี๋ยวจะหาว่า